กราบสวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ HuajaiCarry TV วันนี้ก็มาต่อกับ chapter ที่แล้วนะครับ ซึ่ง chapter ที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำ ดวงอาทิตย์ส่องสว่าง เจิดจ้าไป3อันแล้ว แล้วก็มาที่ที่ต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นอันที่2 Valleymeet Hunting Grounds นะครับ นี่ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ Valleymeet Hunting Ground นี่ครับ อันนี้จะเกี่ยวกับทำพวกตัว Strider นะครับ ซึ่งเป็นพวกม้านะครับผม เอาละครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม
You're back.
โอเคครับ
Great. Let's get these trials going.
ภารกิจแรกของเราก็คือให้เราใช้ธนูไฟนะครับ เนี่ยครับ Fire Flight Trial นะครับผม
For this trial, shoot the containers on Striders' backs with fire arrows.
ให้ใช้ธนูไฟเนี่ย ยิง ข้างหลังตัว ม้านะครับมันจะเป็นแท่ง canister นะครับ
If you hit them right, you'll get quite a blast.
ยิงให้โดน ถ้ายิงเรายิง โดนเนี่ยมันจะระเบิดนะครับ
If that's what you want. Now pick a rope so I can time you.
โอเค เราก็คุยกัน ไปแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องอย่าเพิ่งรีบ กระโดดลงนะ เราต้องพยายามหาจุด ที่มีม้ารวมๆกันอยู่ นะครับ โอเค เราต้องลองมาตรงนี้ดูนะครับ น่าเห็นมันเยอะแล้วครับเนี่ยแต่ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ มี 3-4 ตัวเลยรวมกัน เราต้องรอให้มันมารวมๆกันอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ จะได้ทำการ กระโดดลงไป เพราะเวลามันน้อยนะครับ ต้องรีบไป เอาละครับ เราก็ เริ่มหาเป้าหมายก่อน ตอนแรกเราต้องโฟกัสก่อนนะครับ เพื่อให้มันขึ้นจุดอ่อนของมันหรือ canister สีเหลืองๆที่ท่านสังเกตจะเห็นนะครับ อยู่ข้างหลัง ตรงนี้มันอยู่ ไกลไป
If I found the cauldron they were made in, I could learn to override them.
ผมไป ใกล้ๆก่อน เดี๋ยวมันจะไม่โดนนะ เวลาน้อยมาก สังเกตนะครับ แค่ 40 วิเท่านั้น โอเค ผมเล็ง นี่เราต้องทำการโฟกัสก่อน โอเค 1 2ไอ้ไม่ใช่ เฮ้ย อันที่3ทันไหมเนี่ย38 39เอาโอ้ ทัน <laughs> ผมยิงไป3ตัวมันระเบิดโดน4นะครับ โอเคครับสำหรับภารกิจที่2เนี่ยเราก็จะใช้กระสุนน้ำแข็งนะครับ โอเค
Hoped I wouldn't see you again. All right, let's do the trials.
แล้วก็ รับภารกิจที่2กันเลยดีกว่านะครับ Freeze Trial นะครับผม
If you can freeze enough machines and take them down, I'll consider it a pass.
ก็คือเราต้องใช้พวกน้ำแข็งนะครับ
Wonderful. Now go down a rope and I'll time you.
ให้ม้ามันแข็งแล้วเราก็ค่อยฆ่ามันนะครับ ซึ่งหลายคนก็มี วิธีแตกต่างกันนะครับ ใช้ระเบิดน้ำแข็งใช้อะไรเงี้ย แต่ผมใช้กระสุนน้ำแข็งนะครับ เพราะระเบิดน้ำแข็งผมยังไม่มีครับ โอเคผมก็ลงไป เราก็เริ่มหา ม้าก่อนนะครับจุดที่มันเยอะๆค่อยกระโดดลง โอเคเราเจอแล้วศพแรก ค่อยๆซุ่มไปครับที่ผมใส่นี่จะเป็นชุดที่เพิ่ม
Okay.
การหาล่องหนนะครับเพิ่มการซุ่มหน่อย ที่เป็นรูปดวงตาผมก็ใส่ option เพิ่มไปอีกประมาณ70กว่าเอาชิบหายเตะกูทำไม ตาย เองต้องตาย เรียบร้อยครับแข็งผมก็ฟาดนี่ตัวที่2เรียบร้อยครับ ไปไหนต่อ โมโหแล้ว วิ่งหา เจอแล้วครับข้างหน้า ซุ่มไปครับสังเกตศัตรูจะเห็นผมยากผมใส่ชุดด้วยแล้วก็ใส่ option ด้วย เอาครับยิงประมาณ 2-3 ทีครับมันจะแข็งหมดแล้วก็จัดไปทีเดียวแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ โอเคตัวที่4ไปเรียบร้อยตัวที่5อยู่ไหนเอามันวิ่งเฮ้ย มันบังอาจเวลาก็จะหมดแล้ว1 นาทีครึ่งนะครับผม ต้องรีบครับ โกยเถอะโยม มา เอ็งอยู่ไหน โอ้โหอยู่สกายจะทันไหมเนี่ยสแปรแล้ว เอายิง นั่นแหละ เอาอีกทีอย่าเพิ่งวิ่ง ตายก่อนค่อยวิ่ง เรียบร้อยครับเกือบไม่ทันโอ้โหนี่แหละครับทั้งหมดของ quest ที่2นะครับ
I thought they'd go on forever.
โอเคครับสำหรับอันสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องใช้กระสุนสายฟ้าหรือระเบิดสายฟ้าก็ได้นะครับ แล้วก็กระสุน Tear Blast ซึ่งมันจะง่ายมากมันจะเป็นกระสุนระเบิด
All right,
เอาพวกเกราะ ออก
let's do the trials.
นะครับเราต้องยิง
In this trial, you'll need to stun Bellowbacks with shock ammo and shoot off the components in their undercarriages.
นี่ครับ Shock Trial นะ ครับเราต้องยิงตัว Bellowback นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ ปล่อยไฟ
Get going.
ตัวใหญ่ครับ ยิงข้างล่างมันจะ
Wonderful.
เป็นเหมือน
Now go down a rope and I'll time you.
แท่งๆ 3 อัน ซึ่งเราต้อง กะดีๆหน่อยนะครับเพราะอันนี้รู้สึกจะยากสุดของไอ้ตัวนี้ละ โอเคแล้วก็เลือกผมก็ใช้ Tear Blast เพราะมันระเบิดง่ายดีนะครับแล้วก็กระสุนสายฟ้า พร้อมแล้วเราก็โดดลงไปนะครับมันมี2ตัวนะครับแถวๆนี้ ตัวหนึ่งมี3อันครบเลยนะครับเพราะมันใช้3อันนี้ครับแล้วก็เจอ ยิงสายฟ้าประมาณ เนี่ยครับถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันช็อตละไม่ใช่ผมพูดผิดนี่ มันจะช็อตละล้มละ เราก็ทำการยิงข้างล่างมันอยู่ข้างล่างนะครับโอ้ยกวนดิเฮ้ย นะครับ ใจเย็นๆอีบ้านี่โอ้ยพองไต ผมยิงก่อน โอ้ย โอเคครับเนี่ยเราก็ยิงเห็นไหมเราจะเห็น3อันเนี่ยครับแล้วก็ใส่โอ้กระสุนผมหมด เดี๋ยวนะมันหายช็อตครับต้องให้มันช็อตนะครับแล้วค่อยยิงโอ้โหชิบหาย กรุณาเถอะกรุณาอยู่เฉยๆเถอะครับอย่าให้คลิปกูนานกว่านี้เลย โอเคผมก็ยิง ก็เตรียมครับเพราะมันจะช็อตละก็เล็ง นี่แหละเอา ไม่โดนนี่ครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ3อันครบแล้วครับผมนี่คือทั้งหมดของ Valleymeet Hunting Ground นะครับผมถ้าชอบก็กด Subscribe ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I can't lie. I really, really want you to step.